มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ไม่คิดว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ คุณต๊ะนารากรนะคะ ผู้ประกาศฝีปากกล้าแล้วก็เป็นอาจารย์ของใครหลายๆคนในเรื่องของการอ่านข่าวสรุปข่าวนะคะ พี่ต๊ะโพสต์ค่ะบอกว่าประกาศตรงนี้ใครเป็นผู้บงการให้ชายฉกรรจ์สองคนขี่จักรยานยนต์มาดักรอเราหน้าสตูดิโอ
โอ้
นี่อยู่ในวงการข่าวแบบคนนี้เขาก็จะขึ้นแบบเดือดๆนะ
อืม
เป็นเป็นหนึ่งคนที่อ่านข่าวแบบแนวเดือดๆนะคะสำหรับคุณต๊ะนารากร มีสองคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาดักรอหน้าสตูดิโอหลังจากจบรายการดราม่าวันนี้เมื่อคืน เราไม่รู้ว่าคุณมีเจตนาอะไร แต่ถ้าคุณคิดจะทำร้ายหรือข่มขู่ให้เรากลัว ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว เมื่อคืนโชคดีที่รอดจากชายฉกรรจ์สองคนนั้นมาได้ แต่ถ้าคุณยังไม่หยุดและเกิดอะไรขึ้นกับเราจนถึงแก่ชีวิต เราเขียนพินัยกรรมไว้แล้วว่าใครเป็นผู้บงการ แสดงว่ารู้หรอหรือยังไง
อืม
หรืออยู่เบื้องหลังการสั่งการให้คนมาดักข่มขู่ทำร้ายเรา คุณต้องรับมรดกเลี้ยงดูหมาทั้งเจ็ดตัวของเราอย่างดี เหมือนที่เราเลี้ยงต้องให้กินอาหารเกรดซุปเปอร์พรีเมียม ต้องพาไปหาหมอรักษาโรคประจำตัวให้ยากินเห็บหมัดทุกเดือน
อืม
ฉีดวัคซีนประจำปี พาไปเดินออกกำลังกายทุกเช้าเย็นจำไว้ อันนี้เป็นโพสต์แรก โพสต์ที่เขาแบบ คือขึ้นรูปขึ้นรูปน้องหมาแหละ โพสต์เป็นรูปน้องหมา แต่ว่าเนี่ยแต่ว่าข้อความเนี่ยก็เป็นว่ามีชายฉกรรจ์สองคนมาดักรอหน้าสตูนะคะ ซึ่งเหมือนรายการเขาก็จะถ่ายแบบเลิกดึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย รายดราม่าวันนี้ถ้าจำไม่ผิดช่องเก้าไหมแต่เราไม่แน่ใจว่าสตูดิโอใช้ตึกช่องเก้าอสมทหรือเปล่า
อืม ว่าใช้สตูดิโอไหนเนาะ
อืม ถ้าเป็นสตูดิโอนอกก็น่ากลัว เพราะว่าอาจจะออกมาแล้วแบบเป็นพื้นที่สาธารณะเลยอะไรแบบนี้นะคะ โดยล่าสุดค่ะ ก็จะมีเอกสารที่ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณต๊ะก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าไม่ได้โกรธแค้นไม่ได้หวังเอาคืน แต่ไม่รู้เจตนาพวกคุณที่มาดักรอค่ำมืดดึกดื่น ถ้าพวกคุณมีเจตนาดีก็ขอเชิญมาพบปะกัน อย่างเปิดเผยในฐานะพิธีกรคนหนึ่งของรายการดราม่าวันนี้ เราพร้อมรับฟังและนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม คิดอยู่นานว่าจะแจ้งความดีไหมไม่ได้อยากเป็นข่าว แต่คืนนั้นถือว่าโชคดีที่มีคนมาเตือนให้รู้ตัวก่อน เราจึงรอดจากสถานการณ์มาได้
อืม
แต่เราไม่อาจคาดเดาได้ว่าสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ จึงขอมาลงบันทึกประจำวันไว้ ฝันขออ่านข้อความหน่อยต้องมีคนรู้แน่เลย
อืม อืม
ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร เพราะเหมือนจะพูดถึงรายการบ่อย หรือจะเป็นแขก
อืม
คือรายการดราม่าวันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอาแขกมาคุย พูดง่ายๆคล้ายๆโหนกระแส คล้ายๆรายการที่แบบเอาแขกมานั่งคุยมาเคลียร์
อืมมีแขกรับเชิญเข้ามาพูดคุยมาเคลียร์ในรายการ
ใช่ แล้วบางทีเขาอาจจะเป็นประเด็นที่ มีสองฝักสองฝ่ายหรือเปล่า เพราะว่าดูเหมือนพี่ตั๊กเนี่ย ก็พูดเหมือนว่าจะรู้ว่าใครบงการหรืออะไรยังไงนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยก็มีคนให้กำลังใจเพียบเลย เดี๋ยวดิฉันจะต้องไปสืบดูว่ามีเรื่องอะไรยังไงนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าขอให้ปลอดภัยนะ แล้วก็ดูแลตัวเองเพิ่มเติมดีๆ ซึ่งเรื่องนี้เอาจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนที่มีข่าวมีข่าว
อืม
พวกเราก็ต้องระวัง
ต้องระวังตัวยิ่งยุคนี้ด้วยนะ
เห็นไหม ใช่
ข้าวยากหมากแพง
อยู่ดีๆวิ่งมาจิ้มเลยอะ
อืม
ถือมีดอะที่ข่าวในป้ายรถเมล์เห็นไหม
อืม
ไม่รู้จักกันค่ะ ยืนหันหลังอยู่ดีๆ หรือว่าที่ระยองเองเนี่ยก็ พนักงานโรงงานอยู่ดีๆก็มีผู้ชายมาจากข้างหลังแล้วก็ตีเลยเธอ
อืม
อ๋อช่วงนี้นะคะอาจจะเครียดกันเยอะ เนาะเดินก็ดูดูซ้ายดูขวาไม่พอดูหน้าดูหลังด้วยนะคะ
ครับ นะครับ
อืม
อ่ะ